วันนี้เราเดินข้ามฝั่งมาดูเรือโยง นี่ ข้ามมานี่ตามสะพานนี้เลย จากฝั่งนู้น ที่เห็นตรงกลางนะเป็นคอนโดที่อยู่ นับว่าการจราจรคับคั่ง นี่ไปลำหนึ่งฝั่งนู้นมีมาอีกขบวนหนึ่ง อันนี้เรือชาวบ้าน ที่โผล่มาเป็นเรือโยงอีกลำ เปลี่ยนจากมุมล่างขึ้นมามุมบนสวยงามมาก เราจะเห็น เรือได้ชัดเจน ทิศทางที่เรือจะไป แล้วก็พระอาทิตย์ที่กำลังใกล้จะตก มือนี้จะเป็นบ้านชาวบ้านเป็นบ้านไม้ เก่าๆ ซ้ายมือจะเป็นอำเภอ โยงอีกลำที่ตามมา ถือว่ามีความ มีทราฟฟิกมีการจราจรที่ หนาแน่นพอสมควรมา ถี่ หรือว่ามันจะมาเป็นกลุ่มเดียวกันก็ไม่รู้นะกับคันแรก น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามัน ลักษณะ เรือนำกับเรือที่ขนมามันเหมือนเหมือนกัน ผมเพิ่ง สังเกตและรู้วันนี้เองว่า เรือโยงเนี่ย ตรงไป อ้อมเกาะเกร็ดไม่สามารถเลี้ยวซ้ายตรง ข้างหน้าเนี่ย ซึ่งมันอยู่ระหว่างวัด สนามกับ วัดปรมัยได้ อาจจะเป็นเพราะ เรือโยงชุดนี้เนี่ย มัน มีความยาวและมีน้ำหนักที่มาก ไม่สะดวกไม่สามารถที่จะเข้าโค้งเล็กๆอย่างนี้ได้เดินมา ทางฝั่งปากเกร็ดแล้ว นี่คือท่าเรือ ของปากเกร็ด มีทางเดินเล่น ตอนนี้เดินลงมาจาก สะพานแล้วมาอยู่บนทางเดิน ที่เป็นเขื่อนแล้วก็เป็นศาลาที่เห็นเมื่อกี้นี้ เป็น ท่าเรือวัดสนามที่ข้ามไปวัดปรมัย นี่คือเรือที่กลับมาจากฝั่งนู้นคนเต็มมากวันนี้วันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวก็จะใช้บริการเยอะหน่อย อ้อนั่นมีเรือโยงเล็กๆมาทางนี้ด้วย อาจจะไม่เล็กก็ได้แต่ว่าขากลับเนี่ย มันไม่มีปัญหาในการเข้าโค้ง